สบายดีเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิมาตามแนวทางหวยลาวสตาร์พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวสตาร์งวดวันที่ สิบหกเด้อพี่น้อง สำหรับมันออกมื้อนี้ก็ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดวันที่ สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์งวดวันที่ สิบหก เดือน สิบ หกเจ็ด บางครั้งบ่าวก็เจาะบ่เข้าคือกันเด้อพี่น้องเด้อ หวยลาว ทางช่องบ่ได้สนับสนุนการเล่นพนันเด้อพี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มักก็ตาม บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลาวเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ ช่อง ช่องบ่าวลาวก็เกิดมาจากช่องบ่าวภูมินั่นแหละพี่น้อง นี่เนาะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเด้อพี่น้อง บนล่างคือเก่าพี่น้อง สำหรับตัวเด่นเนาะ เด่นลาวสตาร์มื้ออื่น สำหรับตัวเด่นลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะ บ่าวให้เด่นไปที่ ให้เด่นไปที่ห้า ให้เด่นไปที่ห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อ ให้เด่นห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์มื้ออื่นนี่เนาะเนี่ย ให้เด่นที่ห้ากับหกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวให้เด่นห้ากับหกเด้อพี่น้อง บาดนี้ก็ให้เด่นที่ห้ากับหก ให้เด่นที่ห้ากับหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้องบาดนี้ สำหรับลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด บาดนี้หกบาดนี้พี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม อ่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะ ส่วนตัวเด่นเนาะ อาจสิให้เด่นไปที่ห้าเด้อพี่น้อง ให้เด่นไปที่ห้ารองหก อ่ะ ไผมากก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับชุดสามตัว นี่เด้อพี่น้องชุดสามตัวเนาะนี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวก็ฝากเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลาวเลขคำนวณเด้อพี่น้อง อ้าว สบายดีพี่น้อง